อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ถ้าลง Hunting ผมขอลง Hunting เพื่อรี Energy แล้วกันนะ Energy มันอยู่ที่หนึ่งเนาะตอนนี้นะครับสำหรับเมื่อกี้ผมคลิปก่อนผมลงทางด้านของ Hunting ของ China ไปแล้ว มันจะได้นี่ครับ เอช พี ไม่ใช่ Energy มันหนึ่งนะครับ คือเราลงไปตัว Energy เนี่ยจะรีทุกๆหกโมงเช้าของทุกวันนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะได้ตั้งแต่ Hunting Enchant ก็คือตีหมวกของอ่าพวก costume skill หรือจะเป็นทางด้านของน่าจะเป็นลูกแก้วปะครับ enchant ลูกแก้วเนาะแล้วก็ slot machine หมายถึงไปสุ่มตู้นะครับไอตัวนี้คือมันจะมีตู้อยู่ตรงในนี้ในในแบบนี้แหละ แล้วก็มีทางด้านของ cosmic อันนี้น่าจะผสมของมั้งอ่าผสมของแล้วก็ challenge พี วี พี อย่างนี้ก็ได้ พี วี พี ก็รีนะครับจะเป็นส่วนใหญ่ที่ไปรีกันจะเป็นทางด้านของฉันเนาะก็ทางด้านของซอมบี้ defense นะครับอ่ะประมาณนี้ในการรี energy เผื่อใครที่ลงดันแล้วแบบ energy หมดนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูทางด้านของ Hunting ทางด้านของ Subway ครับในคลิปนี้เนาะเหมือนกันครับกับทางด้านของ China เลย แล้วก็มาปุ๊บอันนี้ผิด อันนี้ผิด ผิดออกได้ผิดออกได้ แต่ว่ามันมันลงได้อย่างละห้าผมกดผิด เออเนี่ยบางทีมันจะผิดเราดูดีๆ นี่อันนี้ อ๋อหนึ่งวันเนี่ย Hunting มันลงได้ มันรวมกันเลยนะ ตั้งแต่ Hunting ของ Subway หรือ Hunting ของ China มันรวมกันเห็นไหมหนึ่งวันเราลง Hunting ได้แค่ห้านะครับ ไม่ใช่ว่าไอจีนห้าตัวนี้ห้าไม่ใช่นะครับ รวมกัน อ่ะอันนี้ผมทำคลิปให้ดูนะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน ก็เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้กุญแจครับ เราก็ไม่ต้องรีบ ถ้าใครมีเวลาก็ลงไปเรื่อยๆ อืมไปเวลาครึ่งชั่วโมงครับ ไม่ต้องรีบ แต่ว่าผมทำคลิปผมเลยต้องแบบ เออลงเสร็จก็อาจจะแค่เห็นแล้วก็คืออาจจะเป็นบอสเลยเนี่ยสีแต่ละสีมันก็จะเป็นอาณาเขตของกุญแจนะครับเราเดินมาปุ๊บก็จะเห็นอาณาเขตของกุญแจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้าน map เราก็เดินตามครับ อาณาเขตของกุญแจนี่เป็นของสีเหลืองครับ อันนี้คือถ้าเราตีตัวนี้ก็เป็นสีเหลือง ผมจะขาดสีม่วง อันนี้อันนี้เป็นอาณาเขตของสีม่วงครับปะก็จะบอกว่าเอ้ยเก็บกุญแจครบแล้วนะ สามารถเปิดห้องบอสได้เลย เดินมากด spacebar อะไรแต่ผมยังไม่ทำเนาะ เราจะหาก่อน คือของเรามาหาของกิจกรรมนะครับ เราไม่ได้มาห้องบอส คือห้องบอสมันได้ของกึกอะนั่นแหละ ของมันกึกกืน มา อันนี้ก็ลงไป มันค่อนข้าง drop นานอยู่ ลงไปประมาณเกือบนาทีแล้วยังไม่ได้ แต่ถ้าถ้าใครแบบมีงบซื้อก็ซื้อเลยนะครับอันนี้ ถ้ามีคนเอามาขายนะ แต่ถ้าไม่มีใครมาขายก็มาหาอย่างนี้แหละ หาเพลินๆไปในแต่ละวันคิดว่ารีเนจี้ ผมจะรีครั้งละหนึ่งก็หนึ่งวันก็รีได้ห้าครั้ง อืม โอ้ทำไมรอบนี้หายากกว่านะครับเด็ก ว่ามันหายากนะไอตัวเนี้ย ก็ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว ขออีกสักอันขออีกสักอัน ขออีกสักอันนะแบบนึง อืมยังไม่ได้ฮะ ผมว่ามันก็ค่อนข้าง drop คือมัน drop แหละแต่ว่ามันก็ มันก็นานอยู่นะทำเป็นเล่นนะ เอาให้ไปเดินปุ๊บ drop ปั๊บเดินปุ๊บ drop ปั๊บนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เออแล้วใครจะหาก็มาหานะครับมันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการลงแต่ละรอบได้อยู่ อันนี้ก็เรียบร้อยครับเคลียร์บอส ถ้าจบแล้วเคลียร์บอสมันก็ไม่ได้ drop จากบอสนะมัน drop กล่องนะครับบอสตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับดันทางด้านของ subway แต่มันเสียเวลาแล้วกันอันนี้ มาจบมาปุ๊บ แล้ว energy นะครับ ก็ประมาณนี้แล้ว energy เนาะ ชิวๆไป ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ hunting นะครับพอลงเสร็จปุ๊บมันก็นับเห็นไหม ของผมลงพลาดไปลงตรงนี้ <laughs> อันหนึ่งใช่ไหมเออ รีน่าจะรีทุกเที่ยงคืนแหละตรง hunting นะครับ โอเคคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับเจอกันครับบ๊ายบายฮะ